สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แรงวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดพี่น้อง วันนี้ คึกคักพี่น้องเชียงหวางไม่แผ่วเนาะพี่น้องเนาะเชียงหวางบ่ตื่นตระหนกพี่น้องเนาะ อ่ากระแสข่าวดังโรคแอนแทรกกำลังระบาดแต่ว่าเชียงหวางเฮาบ่ตื่นแล้วพี่น้อง ฟังหูไว้หูนะพี่น้องเนาะการระมัดระวังเป็นดีที่สุดแต่ว่าอย่าตระหนกอย่าตื่นตระหนกก็แล้วกันบ่ตกใจเนาะพี่น้องเนาะ โรคแอนแทรกบ่แม่นโรคที่ อ่าจริงๆก็น่ากลัวแต่ว่าเฮาสามารถป้องกันได้หูทันเนาะต้องหูทันศึกษาข้อมูลหูทันฟังข่าวนะพี่น้องเนาะแต่ว่าอย่าไปตกใจอย่าไปตื่นตระหนกพี่น้องเนาะลางคนย่อกัน <laughs> ย่อกันได้ขายงัวฟ้าวขายฟ้าวขายมันสิถูกบ่แม่นพี่น้องเฮาต้องฟังหูไว้หูนะพี่น้องเนาะราคางัวช่วงนี้โดยเฉพาะวันนี้สายขุนพี่น้องผมสิพาสำรวจว่าราคาสิตื่นไปนำกระแสข่าวบ่เนาะพี่น้องเนาะราคางัวสิเป็นจังไดค่อยชมโดยเฉพาะสายขุนวันนี้มากมายพี่น้องเบิ่งที่ละพี่น้องคึกคักอีหลีพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดสายขุนเฮา โอ้ย อ่ะนี่เพิ่นกำลังเอาไปพี่น้องเนาะสายขุนวันนี้สายขุน สายเลี้ยงหาหน่อยหายากนะพี่น้องนี่มื้อนี้สายเลี้ยงจะหายากมื้ออื่นนะพี่น้องเนาะสายเลี้ยงสายสวยงามเป็นมื้ออื่นแต่ว่ามื้อนี้สาย เนื้อสายแม่หมันสายบักผู้น้อยนะพี่น้องหลายหลายมื้อนี้เนาะ อ่ะ มันแล้วบ่เฮามื้อนี้ บ่ได้ขายว่า <laughs> ว่าแต่มาเนาะตลาดหัวตะเปิด คู่นี้เท่าใดนี่คู่นี้ เศร้าหยังก่อ อ๋อเศร้าหาเศร้าหกตัวละเด้อพี่น้องเศร้าหาเศร้าหกตัวตันๆนี่เศร้าหกตัวโค้งแน่นี่เศร้าหาแต่ว่ากับบ่น้อยแล้วพี่น้องงัวเพิ่น อ่ะไปไปไปเสียไปใส่บัดนี้ โอ้ <laughs> ไปนำกันก็บ่ไปอ่ะไปลูกไปเศร้าห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกน้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอันนี้คือราคาเพิ่นเปิดพี่น้องบนราคาเพิ่นขายขายอีกราคาหนึ่งที่พี่น้องเปิดไว้ก็มีการต่อรองกัน ว่าจะได้ซื้อได้ขายกันก็บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะอันนี้คือสายเนื้อเพิ่นอันนี้คือผมสอบถามราคาก่อนเดี๋ยวผมจะเปิดราคาให้เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวถ้าผมเอาว่างๆเดี๋ยวผมสิย่างไปเปิดราคาเพิ่นเพิ่นอยู่บ้านเชือกเนาะพี่น้องบ้านเชือกหน้าค่ายทหารเฮาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งกำลังหาช่องทางย่างนี่พี่น้องเนาะงัวหลายแต่ว่าผมกำลังเลี้ยวหาในห้อยจากเวียดนามว่ากระแสข่าวโรคระบาดที่เวียดนามเพิ่นสิเข้าบ่เนาะพี่น้องเนาะ อ่าผมบ่ทันเห็นเดี๋ยวถ้าเห็นแล้วผมจะแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องได้ทราบว่า กระแสข่าวเป็นเพียงกระแสข่าว ส่วนราคาส่วนการซื้อการขายยังคือเก่าผมสิบอกให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะไปพาลุยพี่น้องชื่นแชะ อ่ะ เบิ่งพี่น้องสนามยังแฉะอยู่พี่น้องเนาะพาลุยไปอีกโซนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวมันสิพายางออกสำรวจ ถามในหอยเพิ่นเนาะเท่าที่เพิ่นสะดวกเนาะพี่น้องเนาะเท่าที่เพิ่นสะดวกเด้อพี่น้องลางคนเพิ่นก็บ่สะดวกโดยเฉพาะสายผู้น้อยนี่ มื้อนี้สิเป็นจังไดราคาพี่น้องเนาะย่างยากป้าสมาหลายสิพี่น้องป้างัวทางพี่สมาหลายพี่น้อง อุ้ยงัวหลายแฮงพี่น้องพูดอ่ะ ผูกอยู่นี่มีแต่งัวสายเนื้อนี่พี่น้องเนาะผู้น้อย อ่ะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเพิ่นสิสอบถามราคาให้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นผูกไว้ช่วงนี้เพิ่นหัวตะผูกไว้แล้วพี่น้องเนาะหัวตะลงรถ หัวตะลงรถมา ปกติแล้วในห้อยจะในห่างเพิ่นจะมาซื้อแล้วนะพี่น้องตามแถวนี้เพิ่นจะมาแล้วเวียดนามจะมาถามมาสี่มาเบิงนะมาสอบถามราคาแล้วแต่มื้อนี้บ่ได้เห็นนะพี่น้องเนาะบ่เห็นนายห่างเวียดนายห้อยเวียดบ่เห็นพี่น้องมื้อนี้อ่ะเดี๋ยวถ้าเห็นผมสิแจ้งให้ทราบเนาะพี่น้องเนาะลางคนพยายามถามด้วยว่าเวียดนามมาบ่ว่าซั่นอ่ะเดี๋ยวนี้กำลังหาอยู่พี่น้องบ่ได้เห็นบ่ได้เห็นพี่น้องเนาะอ่ะเอาอีละผมอยู่ท่ามกลางงัวที่พี่น้องไปไสบ่ทันได้เดี๋ยวผมสิหาทางไปกำลังสิหาทางไปพี่น้องเนาะอ่ะไปบ่ทันได้อ่ะไปบ่ทันได้เดี๋ยวกำลังหาช่องยางเนาะพี่น้องเนาะเขามาอยู่ท่ามกลางงัวอ้าวอ้าวเบิ่งสิไปได้บ่นี่ <laughs> ไปไปไปพี่น้องไปยางอ้าวหาจังหวะหาจังหวะอืมไปในเด้อลูกเด้อไปในเด้อไปในเด้ออ่ะมายางมาพี่น้องเนาะพายางมาทางพี่อ่ะเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายไปทำเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งงัวเฮาเพิ่นกำลังลงรถแล้วเพิ่งสี่โมงกว่าๆเนาะพี่น้องเนาะสี่โมงกว่าๆอ่าบ่ทันคือคักงัวหลายแต่ว่าคนมาซื้อบ่ทันหลายเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเบิ่งเบิ่งการซื้อการขายอันนี้บ่ย้อนแสงเมื่อกี้นี่ย้อนแสงยางมาย้อนแสงจักน้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าได้ขายกันบ้างแล้วก็มีฉีดสีแล้วก็มีเนาะพี่น้องเนาะฉีดสีก็แสดงว่าได้ขายกันแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะอย่างต่อผู้น้อยเขาเปิดจักบาทครับสันนี่
โอ้ยว่าหมื่นสามพันนี่ละ
หมื่นสามเนาะตัวนี้หมื่นสามเพิ่นเปิดไว้ได้พี่น้องเป็นสายเนื้อเปิดไว้ให้ต่อรองอายุได้ต้นโตได้โครงสร้างได้อันนี้คือเพิ่นเปิดให้ต่อรองซื่อๆมาจากไสครับนี่สุวรรณภูมิโอ้จากสุวรรณภูมิสิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้องหนึ่งหมื่นสามพันเป็นสายเนื้อสายขุนสายผู้น้อยเนาะพี่น้องเนาะเอาไปต่อยอดนี่เพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะเดี๋ยวเห็นแม่สาวตัวหนึ่งงามๆพี่น้องสิเขาไปซ้ำซ้ำเพิ่นเวียดกำลังสอบถามเพิ่นอ่ะเดี๋ยวหัวงามเพิ่นพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังถามเดี๋ยวเพิ่นสิไปถามเบิ่งเนาะเห็นแม่สาวหนึ่งงามๆเดี๋ยวเพิ่นสิไปถามเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นสิหมุนไปได้บ่หาจังหวะย่างไปพี่น้องเนาะเดี๋ยว <laughs> สองตัวสองตัวแม่สาวสองตัวเดี๋ยวเพิ่นสิไปถามเนาะพี่น้องเนาะสิหาจังหวะเข้าไปเตะบ่เนาะนี่เตะบ่โอเคโอเคเอาย่างย่างย่างพี่น้องเนาะมาสอบถามเพิ่นเนาะ <laughs> สวัสดีครับขออนุญาตผู้น้อยเฮาจักบาทครับนี่
เพิ่นต่ออยู่ลุงผมเดียวสามพันห้า
โอ้โอ้ โอ้เพิ่นกำลังต่อเนาะหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นกำลังต่อรองให้เพิ่นต่อรองพี่น้องเดี๋ยวนี้มาเบิ่งโอ้ยเพิ่นได้ขายแล้วฉีดสีแล้วพี่น้องเนาะอ่ะฉีดสี
แพงมึงจะว่าแพงให้เจ้าปล่อยที่ซื้อเขาบ่ได้ ยะแม่แม่จุใจ
ขายไปจักบาทขายไปจักบาทก่อนนี่
ไอ้ตัวละหมื่นกว่าบาทครับ
หมื่นเท่าไหร่
หมื่นแปด
โอ้หมื่นตัวละหมื่นแปดเพิ่นได้ขายแล้วเวียดเนาะเวียดเพิ่นเอาไปเลยพี่น้องสองตัวตัวละหมื่นแปดอันนี้คือแม่สาวเพิ่นตีเป็นสายเนื้อเนาะราคาเนื้อเนาะบ้านเฮาขายขายเป็นราคาเนื้อแต่ว่าโตงามอยู่ได้น้องพี่เวียดเวียดเอาไปพี่น้องเนาะ
เรียกรถหกพันเจ็ดได้รถไหน
หนึ่งหมื่นแปดพันบาทเพิ่นขายไปแล้วพี่น้องเวียดมีอยู่พี่น้องเนาะมาซื้อกันอยู่เวียดมาซื้อกันอยู่ อ่ะ มนมนมนพี่น้องผ้ามนอันสอบถามตามราคาเหรอพี่น้องเนาะ สอบถามราคาเดี๋ยวการซื้อขายเพิ่นกำลังต่อรองกันต้องให้โอกาสเพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็สอบถามอ่า ราคา นะพี่น้องเนาะรายละเอียดให้ อ่ะยังมาอีกโซนหนึ่งพี่น้อง ได้ซื้อได้ขายกันอยู่พี่น้องเวียดมีพี่น้องเนาะลางคนสอบถามว่าเวียดมาบ่มาอยู่พี่น้องเนาะเวียดมาอยู่เด้อพี่น้องเด้อเวียดมาอยู่เห็นอยู่แต่ว่าก็บ่หลายปกติจะหลายพี่น้องเนาะแต่ว่ามื้อนี้ก็เห็นอยู่ประมาณสิบนี่แหละพี่น้องเนาะประมาณสิบ หรือผมอาจจะบ่ได้เห็นชัดเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยางก็เห็น ยางก็เห็นแล้วมาอยู่ปกติพี่น้องเนาะถือว่ามาปกติเวียดนามมาปกติเนาะพี่น้องเนาะลางคนพะวงว่าเวียดได้ยินข่าวอ่าเวียดมาอยู่พี่น้องเวียดหลายอยู่พี่น้องเนาะเวียดมาอยู่อันนี้คือบรรยากาศก็ถือว่าปกตินี่เวียดกำลังต่อรองอยู่พี่น้องเนาะ มาปกติเหมือนเดิมพี่น้องแสดงว่า กระแสข่าวโรคแอนแทรกบ่ บ่มีปัญหาบ่มีผลเนาะพี่น้องเนาะบ่มีผลนี่มาเบิ่ง งัวใหญ่เพิ่นกำลังต่อรองอยู่ อุ้ยเพิ่นได้งัวงามนำมามานำพี่น้องเนาะ มาเบิ่งงัวงาม
โอ้ยนั่นได้เขาติดบ่
ได้มาหลายอยู่บ่ครับมื้อนี้
สิบครับ
โอ้ได้มาเป็นสิบอันได้ขายแล้วบ่อยู่หูเหลืองๆนี่
ขายแล้วครับหมื่นแปดครับหมื่นแปด
ขายไปเท่าไหร่ตัวนี้ ป้าตัวใหญ่หมื่นแปดพี่น้อง
หาผู้ที่ซื้อกับบ่มีครับ
<laughs> เวียดคือจังหลายอยู่
ยอมจำนวนให้เวียดคือเก่า
โอ้ยอมจำนวนคือเขา ตัวใหญ่ได้ขายแล้วบ่ตัวใหญ่เท่าไหร่ตัวใหญ่ๆน่ะ
ยังอยู่ครับ สามสองครับ
โอ้สามหมื่นสองพันพี่น้องตัวใหญ่พี่น้อง
มันให้สองหกเลยนี่โอ้ยยังว่าห่วย้
โอ ยใหญ่อีหลีพี่น้องผู้ใดโครงสร้างแม่สาวอยู่เนาะ แม่สาวอยู่เนาะนี่เออแม่สาวพี่น้องบักใหญ่เลยพี่น้องตัวนี้หมื่นแปดตัวนี้สามสิบสองมันใหญ่กว่ากันเกินครึ่งพี่น้องใหญ่อีหลีพี่น้องเป็น
แม่สาวครับแม่สาวครับ ก็ให้เก้าหกครับ
งัวแม่พันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องเนาะสาย
เพิ่มเพิ่มถอยเพิ่ม
แม่พันธุ์ มานำกัน <laughs>
เท่าแก่ราชบุรีตัวนั้น
โอ้เท่าแจลาดบุรีใหญ่พี่น้องสูงอยู่ประมาณร้อยห้าสิบห้าบวก สามสิบสองเนาะ
ครับ
ส้มน้อยๆแน่ๆได้บาดนี้บักผู้น้อย
ตัวละหมื่นครับ
ตัวละหมื่นว่าซั่นพี่น้องโอ้สายเนื้อสายขุนตัวละหมื่นพี่น้องนี่อ่ะตัวละหมื่นตัวนั้นได้อายุแต่ว่าโครงสร้างหน่อยนิดนึงตัวนี้ใหญ่ขึ้นมา โตสูงขึ้นมาโครงสร้างได้ตัวละหมื่นสองตัว
ครับ
เบิดละเนาะ
ครับ
เออเบิดละเอาเอาประมาณนี้ก่อนขออนุญาตเบอร์โทร
ม้วนหนึ่งบริลงรถนะครับม้วนหนึ่ง
โอ้บ่ได้ลงรถขายอยู่รถเลย
แม่นครับ
<laughs> โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดเก้าศูนย์
เจ็ดเก้าศูนย์
ห้าห้าหนึ่งแปด
ห้าหนึ่งแปด
ห้าห้าหนึ่ง
ห้าห้าหนึ่งแปดเด้อพี่น้องอันนี้ตัวละหมื่นเด้อพี่น้องบักกูน้อยนี่ตัวนี้สามสิบสองพี่น้องตัวนี้ใหญ่นี่สามสิบสอง
ครับผมไปส่งกันเลยนะครับตัวละหมื่น
<laughs> เอาไปเฮ็ดสมก็ได้เพิ่นนะตัวละหมื่นพอซื้อเด้เนาะตัวละหมื่นพอซื้อพอต่อรองเพิ่นพี่น้องต่อรองได้อีกเด้พี่น้องนี่เพิ่นเปิดไว้ซื่อๆเด้โล้นๆแม่นอยู่บ่โล้นๆนั่น
บัวครับ
โอ้บ่แม่นของเพิ่นเนาะโอ้ทางพุ่นเนาะอ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อครับผมอ่ะอย่างต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ
ไปบ้าน
ไปคู่ตลาดตลาดเนียนเขาปิดจักตลาดแล้วค่ะ
เป็นจั่งใดเขาบ่ทันได้ปิดเด้เป็นหยังคือแต่ว่าปิดคือบ่แม่นบ่บ่ได้ปิดเด้
แล้วคือว่า
บ่บ่บ่
ร้อยเอ็ดกับปิดแล้ว
บ่ปิดปิดมื้อใดไปอยู่มื้อนั้นบ่ได้ปิด
ปิดว่างหันเนี่ย
โอ้เพิ่งแต่ปิดบ่
แม่นมาปิดเดือนหนึ่งว่าซั่น
บ่ บ่ฮะ
เขาเจ้าคุยกันอยู่ปิดเดือนหนึ่ง
บ่ ห่วย
จังว่าว่าผมผู้ไปนี่เขาว่าจังใดว่าซั่นเด้
ไปวันเสาร์หั่นคือจังบ่ว่าจั่งใดเด้หรือเขามาปิดใหม่บ่บ่ว่าจั่งใดได้ไปวันเสาร์หั่นนี่
เขาเจ้าคุยกันอยู่นี่ว่าปิดแล้ว
โอ้สิได้ถามดีๆอยู่สิได้ถามดีๆอยู่ อ๋อข่าวจั่งซี้แต่ว่าของเฮานี่ยังปกติเด้
แม่น
ถามเพิ่นเบิ่งหั่นนี่
รอฟังมื้ออื่นว่าซั่น
ไสก่อ
รอฟังมื้ออื่น
บ่เพิ่นว่าอยู่ถามมึงมื้อหั่นนี่ปกติว่าซั่นถามเพิ่นอยู่หน้ามื้อหั่นนี่ อันจักบาทของเฮานี่
ว่าอยากได้แปดพันนั่น
โอ้ได้มาตัวเดียวนี่ซะบ่
ได้มาสามพอใหญ่กลับไปเอาอีกอยู่สอง้
โอ เอามาเทื่อละตัว ห้อยรถเอามาเทื่อละตัว แปดพัน ซื่อๆตัวนี้พี่น้อง อืมอันของพ่อป้องได้กำไรหลายบ่
บ่
ฮะ
ได้สองพัน
โอ้ก็ไคอยู่ตัวละเนาะไคอยู่เด้เนาะ
ห้องแต่ว่าเจ็ดมื้อ
ไคอยู่ <laughs> ก็ไคอยู่
เนี่ยจนว่าเกือบสามทุ่มเด้อมื้อ
บ่โอ้ ก็ยังไคอยู่
ดันดัน
เออดันไคอยู่เออไคอยู่ไคอยู่
เกือบตายก็ยัง
อันนี้ แปดพัน เนาะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรให้รถ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่เก้าสอง
สี่เก้าสอง
หนึ่งศูนย์เก้าหก
หนึ่งศูนย์เก้าหกบักผู้น้อยเด้พี่น้อง แขนแขนตั้นตัน แปดพัน เพิ่นซื้อไปเอ้าแม่ลูกกับแม่นซะบ่หรือขายไปแล้ว
ขายแล้ว
โอ้ขายไปเท่าใดแม่ลูกนั่น
เจ็ดพันห้า
หนึ่งเจ็ด อุ้ยหนึ่งเจ็ดหรือสองเจ็ด
หนึ่ง
อุ้ยพี่น้องงัวหนึ่งเจ็ดสองตัวบักผู้น้อยลูกชายเด้พี่น้องนั่นสองสองตัวสิบเจ็ดป้าดพี่น้องงัวตัวบ่น้อยเด้พี่น้องแม่ก็โครงสร้างดีหมื่นเจ็ดเด้พี่น้องสองตัว ลูกผู้แต่ว่าแม่โครงสร้างพี่น้องเนาะอ่ะมันมาเด้อหอยโรเดอร์ขอบคุณหลายๆมาครับผม ยายวัดไปเอาอีกอยู่
แม่น
โอ้ ใกล้สิลดให้เพิ่นแล้วบ่ <laughs> ยายจอยหอยจอยกำลังถือกีบจากหอยเวียด สองตัวให้เท่าไหร่
เดียว
โอ้ให้ตัวเดียวเพิ่นมาต่อตัวเดียว
สองหมื่นสองร้อย
โอ้สองหมื่นกับสองร้อย พ่อจอยอยากได้เท่าไหร่พ่อจอย
ห้าร้อย
โอ้เท่านั้น ใกล้สิได้กันล่ะ
ไปกับรักของแล้ว
พันห้าพันห้าพัน
<laughs>
สิบห้าร้อย
เออ
เออสองหมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นกับสิบห้าร้อยสุดๆ
บ่ต่ำกว่านั้นมันขาดทุนหลาย
อืมเพิ่นกำลังต่อต่อเก่งข้างนอกเวียดเนาะ ตัวนี้เฮาอยากได้เท่าใดตัวใหญ่นี่
ตัวนี้ก็จะหมื่นเก้า
อ๋อหมื่นเก้าตัวนี้หมื่นสิบห้าร้อย
สองหมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้
โอ้สองหมื่นสิบห้าร้อยโอ้สองหมื่นอ๋อเว้าผิดสองหมื่นสิบห้าร้อยตัวนี้หมื่นเก้า ไงมันหมานเด้อหอยจอยเด้อมันหมานให้เพิ่นต่อรองพี่น้องให้เพิ่นต่อรองหอยจอยกำลังถือกีบอยู่ให้เพิ่นต่อรองอ่ะอย่างต่อเนาะอย่างต่อเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย เวียดให้มาคือเก่าพี่น้องเนาะข่าวกระแสว่า สนามจะปิด เดี๋ยวผมสิสอบถามอีกพ่อพี่น้องอีกเทื่อนึงนะพี่น้องเนาะแต่ว่าผมถามเมื่อกี้ก่อนเข้าสนามเพิ่นว่าปกติเด้อพี่น้องเพิ่นว่าปกติมื้ออื่นก็ปกติเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าได้ยินข่าวว่าตลาดร้อยเอ็ดปิดบ่ฮู้ว่าจริงหรือบ่จริงปิดเดือนนึงว่าซั่น ถ้าจริงก็แสดงว่าสถานการณ์โรคแอนแทรกนี่ก็ น่าจะ ระบาด หนัก แต่ว่าผมว่าถ้าอยู่จังหวัดเดียวนี่น่าจะควบคุมอยู่เด้อพี่น้องเนาะแต่ฟังกระแสซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าตลาดผมถามเมื่อกี้นี่เดี๋ยวผมสิสอบถามให้อีกเนาะพี่น้องเนาะผมสิถามสอบถามความเป็นอ่าความอ่าจริงว่าเพิ่นสิเปิดสิปิด ตอนใดช่วงใดหรือบ่ปิดอาสิสอบถามให้แต่ว่าผมย่างเข้ามาผมถามแล้วเพิ่นว่าปกติ ผมก็เลยว่าตามนั้นเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ย่างต่อพี่น้องเนาะบรรยากาศการซื้อการขายงัว ในช่วงนี้เฮาฟัง ข่าวล่าสุดไว้ซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะว่าเพิ่นเปิดปกติแล้วพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้ออื่นเพิ่นว่าสิให้คำตอบอีกเทื่อนึง มื้ออื่นเพิ่นสิให้คำตอบอีกเทื่อนึงก็จึง ว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะพี่น้องเนาะอ่ะย่างเนาะพี่น้องเนาะ ย่างมาอีกโซนนึงเนาะพี่น้องเนาะ ดังๆนี่เพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> เพิ่นกำลังแย่งกัน บักผู้น้อยดังๆ อืม
โอ้ร้อยหนึ่งบ่ได้อ้ายเอ้ย
<laughs> เออ
เอาร้อยหนึ่งบาทตายบ่ กำไรร้อยเดียวบ่คนหาคน
<laughs> อ่ะเบิ่งไปหน่อยเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขาย อ่ะ เดี๋ยวผมสิเช็คข่าวให้อีกเด้อพี่น้องเนาะเว้าแล้วผมก็สิเช็คข่าวอีกว่า ข่าวปิดตลาด แม่นบ่จริงบ่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าผมสอบถามแล้วว่าปกติเนาะพี่น้องเนาะ ก็รอเบิ่งซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะกำลังเข้ามาถึงงัวถึงควายเข้ามาคึกคักอยู่พี่น้องเนาะ ถือว่าคึกคัก ตลาดย่ามแรงเนาะพี่น้องเนาะวันจันทร์ที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดตลาดเชียงหวางยังแน่นคือเก่าพี่น้องเนาะ ไม่ตื่นกระแสบ่ตกกระบ่ตื่นกระแสเลยพี่น้องเนาะลางคน เพิ่นสิว่า ข่าวล่ามาว่าตลาดปิดแต่ว่าบ่แม่นเลยพี่น้องเนาะ สอบถามแล้วบ่แม่น อ่ะ เบิ่งพี่น้อง แน่นบ่แน่นเบิ่งเอาพี่น้องเนาะหลายบ่หลายเบิ่งเอานี่คือย่ามแรงนี่พี่น้อง สายขุนสายเนื้อสายเลี้ยอ่าเลี้ยงนี่แม่นมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะสายงัวเลี้ยงแม่นมื้ออื่น อ่าผมกำลังหา สายหูให้ท่านณรงค์พี่น้องอ่ะกำลังหาพอพันธุ์บ่มีเลยท่านณรงค์ไม่เห็นนะไม่เห็นห้อยพยัคฆ์ยืนอยู่นี่บ่มีห้อยพยัคฆ์ยืนอยู่บ่เห็นอ่ะผมก็จะไปเบิ่งอีกทางหนึ่งทางพี่บูลจากห้อยบาทอีกทางหนึ่งว่าเพิ่นได้มาบ่มื้อนี้ เสียบาทจากพี่บูลมังสาหารสิได้มาบ่พอพันธุ์ใหญ่ๆสายหูเพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าห้อยพยัคฆ์เห็นแล้วบ่มีเนาะพี่น้องเนาะ ป๊าดพี่น้องงัวอ้วน อ่ะงัวอ้วนงัวอ้วน เบิ่งให้เบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิเข้าไปทักทายห้อยพยัคฆ์ อืม อืม ห้อยเวียดกำลังต่อรองหลายอยู่ห้อยเวียดอ่า ตัวนี้สามหมื่นสี่ สามหมื่นสี่พันสายเสาตัวบักใหญ่สามหมื่นสี่พันสายเนื้อสายโครงสร้างเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะเบิ่งบรรยากาศการต่อรอง ได้ขายแล้วบ่พอได้ขายแล้วบ่โอ้ยังเพิ่นกำลังต่อรองเนาะเพิ่นกำลังต่อรองกัน <laughs> เพิ่นกำลังต่อรองกัน เฮาอยากได้จักบาทของเฮา
ได้สามหมื่นสอง
โอ้สามหมื่นสองสายเนื้อเนาะแม่แยกลูกสายเนื้อเพิ่นอยากได้สามสิบสองอันนี้ราคาเพิ่นเปิดไว้เนาะเปิดไว้ให้ต่อรองเนาะ เวียดเพิ่นมาให้แล้วบ่
เพิ่นมาแล้ว
ว่าว่าให้เท่าใดบัดนี้
โอ้ยเพิ่นสิสองหมื่นหก
โอ้สองหมื่นหกห่างกันอยู่ประมาณหกเนาะหกพัน <laughs> ห่างกันอยู่หกพัน สามสิบสองเพิ่นจังได้สายเนื้อ สาย แม่แยกลูกแม่หมันล่ะเพิ่นเอิ้นเนาะพี่น้องเนาะได้ลูกมาแล้วแต่ว่าก็มาบ่ได้ลูกมาเพิ่นก็เอิ้นว่าเป็นแม่หมันเป็นมาตีเป็นสายเนื้อเนาะราคาสายเนื้อเฮาสามสิบสองเพิ่นเปิดไว้เนาะพี่น้องเนาะอ่านี่นี่คือราคางัวมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นเปิดไว้ซื้อได้บ่ราคาเพิ่นขายเด้อพี่น้อง นี่นี่เพิ่นกำลังมาเบิ่ง อ่ะเวียดกำลังต่อรอง <laughs> เพิ่นให้เท่าใดบาดตัวนี้
สี่พัน
สองสี่ โอ้เฮาอยากได้เท่าใดเฮาอยากได้สามนะโอ้โอ้ยสองเจ็ดเนาะเฮาอยากได้สองเจ็ด ตัวนี้เพิ่นอยากได้สองเจ็ดแต่ว่าห้อยเวียดเฮาทำไมสองสี่ก็ห่างกันอยู่สามตัวนั้นสามสิบสองเพิ่นเฮาจะให้ยี่สิบหกว่าซั่นนี่คือห้อยเวียดให้เด้อพี่น้องอันนี้คือราคางัวเพิ่นเปิดไว้เนาะ ซื้อขายอีกตัวนึงเพิ่นกำลังต่อรองกันอ่ะมันหมานเด้อครับเด้อให้เพิ่นได้ต่อรอง มาทักทาย ห้อยนายหมานหรือบ่
หายไปแล้วครับ
โอ้สว่าหมานแท้เบิ่งกับเป็นตาหมานอยู่ดอก <laughs> เบิ่งถือกับเป็นตาหมานอยู่
กินหรอครับ
โอ้ ได้จักตัว
มาสี่ตัวครับ
โอ้ได้ขายเบิดสี่ตัวได้ขายเบิด
มันบ่ได้ขายดอก เคยซื้อน้ำผมอยู่ประจำ
น้ำใจหามันหา
อ๋อ
เวียด
มันหายใจไหนตัวหก
เวียดเวียดให้เท่าไหร่
ให้อยู่
หามันหาแล้ว
ห้าห้า
สองตัว
เพิ่นจะได้สองเจ็ด แม่นบ่โอ้จะได้สองเจ็ดโจเจ็ดห้า
มาให้เหรอ
ว่าแต่ให้สองห้าห้าอ่ะใกล้สิได้กันแล้ว
ห้าห้าบ่
เออให้ห้าห้า
ฮะ
หามันหาแล้ว
อันไหนดอกตัวนี้
ตัวตัวนี้หกพันครับ
ว้า โอ้โหไปทูทีมตัวเด่น หัวใจดอกตัวนั้นเขาให้แปดพันหาอยู่เลย เอาลงมาเดี๋ยวยืนหาอยู่นี่ละนี่นี่ นี่นี่ มากำลังมามา ให้มึงยืนหาคู่เออ
เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเบิ่งบรรยากาศได้พี่น้องเนาะการต่อรองของทางเวียดเนาะ เบิ่งบรรยากาศ เดี๋ยวผมสิไปสัมภาษณ์นายสนามให้เนาะพี่น้องเนาะให้ให้ได้ยินกับปากว่ามื้ออื่นตลาดสิเป็นจังไดหรือช่วงต่อไปตลาดสิเป็นจังไดผมสิสัมภาษณ์ให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะในช่วงโรคแอนแทรกกำลังระบาดอ่าข่าวจากว่าอาจากที่ว่าระบาดอยู่ทางอ่าจังหวัดมุกดาหารแล้วพี่น้องเนาะ ทางตลาดเฮาสิตื่นบ่หรือสิเป็นจังได มื้ออื่นสิเปิดปกติบ่หรือจังไดเดี๋ยวผมสิไปสัมภาษณ์ให้ได้ยินกับหูเนาะพี่น้องเนาะไปสัมภาษณ์ให้ได้ยินกับหูเดี๋ยวช่วงนี้ผมพาพี่น้องย่างไปสักก่อนเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศมื้อนี้ส่วนใหญ่จะเบิ่งบรรยากาศเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งบรรยากาศเพราะว่าการซื้อการขายก็ให้โอกาสในห้อยในห้างเพิ่นต่อรองกันแหละเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศ สวัสดีครับเฮาจะได้เท่าไหร่เห็นตัวนี้
สองหมื่นกว่าครับ
สองอย่างฮือ
ตัวนี้สองหมื่นสามพัน
สองหมื่นสามพันราคาห้องราคาเปิดสองหมื่นสามพันเป็นสายเหนือสายขุนสายผู้น้อยสายเอาไปเข้าคอกขุนนี่เพิ่นว่าโครงสร้างดีเนาะหุ่นดีอายุได้นี่แหละคืองัวโครงสร้างงัวเอาไปเข้าคอกขุนสองสามเพิ่นอยากได้เนาะ ใหญ่อยู่เด้พี่น้องผู้ด่าท้ายสูงอยู่ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกโดยประมาณผมประมาณเอา นะเหลือจักตัวครับมื้อนี้
ตัวนี้เหลือสี่
โอ้เหลือสี่เพิ่นได้มาหลายเด้ โอ้มามาจากม่วงบ่ฮึมาจากม่วงเพิ่นมาจากม่วงเพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาตครับผม
หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งสี่สาม
หนึ่งสี่สาม
แปดศูนย์หนึ่งสี่
แปดศูนย์หนึ่งสี่พี่น้องอันนี้งัวเอาไปเข้าคอกขุนเพื่อต่อยอดเพื่อหากำไรสร้างเนื้อสร้างหนังขึ้นมาได้กำไรต่อยอดเนาะ
เบิ่งเอาโลดพี่น้อง
เบิ่งเอาพี่น้อง สองหมื่นสามพัน โตบักใหญ่โตซ้ำสร้าง <laughs> โอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อไปซื้อน้ำบานกะให้มาต่อได้แน่เพิ่นว่าเนาะ โอเคครับผมเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเบิ่งราคางัวมื้อนี้ พี่น้องเนาะเบิ่งการต่อรองไปนำ พาเบิ่งบรรยากาศไปนำเนาะพี่น้องเนาะผู้เลี้ยงงัวก็จะขายหลายเนาะพี่น้องเนาะผู้มาขายก็ยังได้กำไรประมาณนั้นแหละพี่น้องเนาะเพราะฉะนั้นคบกันครึ่งทางเพิ่นว่า คอย อาพึ่งพาอาศัยกันเพิ่นว่าพึ่งพาอาศัยกันผู้ไปก็ให้ได้กำไรผู้อยู่ก็ให้ได้กำลังใจพอได้ค่าเลี้ยงค่าหญ้าค่ายู่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นว่าโอ้มาเบิ่งงัวใหญ่งัวงามแม่บักใหญ่เพิ่นเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่เนาะตัวนี้พี่น้องเนาะ ตัวเป็นไง เดี๋ยว งัวหลายงัวหลาย
มันนัดกันมาเด้
<laughs> ได้ขายเบิดแล้วบ่ครับนี่ โอ้เพิ่นคือสีสีแล้ว งัวดื้องัวดื้องัวดื้อไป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 งัวดื้องัวดื้อ เพิ่นได้ขายแล้วเบิดใหญ่ๆเฮาเปิดจักบาทนึงครับ สามอย่างคือ สามหมื่นหนึ่งพันแม่สาวเนาะแม่สาวบักใหญ่สามหมื่นหนึ่งพันนี่พี่น้องพี่
ว่าสิห้องที่หาร้อยหรอ
<laughs> ตัวบักใหญ่โครงสร้างดีพี่น้องพูดนะ ถ่ายสูงร้อยห้าสิบห้าบวกพี่น้องเพิ่นว่า ร้อยห้าสิบห้าบวกแม่บักใหญ่แม่แม่สาวอยู่นะครับเนาะแม่สาวพร้อมผสม ใหญ่พี่น้องบ่ธรรมดาเด้รุ่นฟันน้ำนมอยู่เอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์ได้สบายอ่ะเพิ่นกำลังมาต่อรอง สามหมื่นหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้นะสูงใหญ่ อ่ะหัวกำลังได้แขวเพิ่นว่ากำลังพร้อมผสมเอาไปเป็นแม่คอกแม่ขายแม่พันธุ์น้ำไตดีหน้าตาดีหน้าตาสวยเพิ่นมาจากไสครับ จากไสคือมาจากหัวตะพานอำนาจ
สามหมื่นพัน
อ่าสามหมื่นหนึ่งพัน อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกบ่เนาะครับผมอ่ะ ศูนย์หกสี่
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามเก้าสามหก
สามเก้าสามหกอ่าแม่สาวพร้อมผสมแม่พันธุ์บักใหญ่พี่น้องเอาไปเขาขอเขาฟาร์มเป็นแม่คอกแม่ขายสามหมื่นกับหนึ่งพันเพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องต่อรองได้เนาะโอเคครับขอบคุณหลายๆมันครับผม คู่แขนแขนเขาจังหวัดลูก โอ้ยแม่ตัวนี้ว่าแม่สายเท่าเท่าไหร่ เขาเปิดหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยสายเท่าเด้พี่น้องผมละว่ามันว่าผูมันตันนะพี่น้องเบิ่งโค้งสร้างพี่น้องเบิ่งโค้งสร้างต้นโตโบสเต็มพิกัดแม่พันสายเท่าพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเนาะหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยถ่ายสูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบห้าบวก นี่บ่ตัวหนึ่งเท่าไหร่ตัวนี้ โอ้ราคาเท่ากันหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยอันนี้สายแดงแล้วพี่น้องสายแดงเลยพี่น้องตัวนี้นี่ราคาเท่ากันกับสายเท่ามึงหันพี่น้องหนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวเนาะ อ่ะมา ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น โอ้มึงหันเนี่ยเนาะอ้าวศูนย์หกสี่
สามหกศูนย์
สามหกศูนย์
สามเก้าสามหก
สามเก้าสามหกสามแม่สาวตัวนี้ตัวละสิบห้าห้าร้อยสองตัวตัวนั้นสามสิบเอ็ดเด้อพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองเพื่อได้ตัวบักง่ายอยู่นี่ทั้งหลังนี่ตื่นตื่นเอามันมาได้อลูกเด้อขอบคุณหลายๆมาครับผมอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ ย่างต่อ อ่ะอ่ะอ่ะ งัวดื้องัวดื้อไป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  อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะโอ้หลายพี่น้องเนาะหลายอยู่พี่น้อง หลายหลายหลายงัวหลายพี่น้องเนาะ งัวหลายงัวหลายบ่แผ่วพี่น้องไม่แผ่วเนาะพี่น้องเนาะไปเห็นอนาคตพอพันธุ์ตัวนึงพี่น้องไปไปสอบถามเพิ่นพี่น้องเนาะตัวบ่ใหญ่พี่น้องเนาะเพิ่นสิสะดวกให้ข้อมูลบ่ทางพี่พี่น้อง อ่ะ นายห่างนายหอยมาหลายพี่น้องเนาะโอ้ยมาเบิ่งพอพันธุ์เป็นไงขออนุญาตครับ ขออนุญาตถ่ายทำ อ่าสมัยใหญ่เปิดจังไดครับตัวนี้ สี่สิบแปดอนาคตพอขอพอขายพอพันธุ์พี่น้องโตบักใหญ่พุ่นน่ะเบิ่ง แข้งขาตนโตตะนอกหลังตรงเลี่ยมโตได้เลยพี่น้องลามลึก แข้งขาที่ดีซ้ายพอดังแน่นอน มันเห็นหมูมันล่ะ <laughs> มันจ่องมันจ่องท้ายสูงตัวนี้งัวเป็นตะเป็นเป็นพอขอพอขายพอพันธุ์ใด เนาะอายุประมาณจักปีละถึงบ่สามแล้วเนาะโอ้ใส่การได้แล้วเบิ่งเครื่องพี่น้องปลายข้างปลายไข่ดำปลายเครื่องดำเพิ่นว่าเข้าตำราโบสถ์เต็มพิกัดเพิ่นว่า อ่าน่าจะเป็นสายดังเบิ่งหน้าตาแล้วเนาะสายพอดังแน่นอนเบิ่งหน้าตาเพิ่นรอขนาดพี่น้องพูดนะแข้งขาบ่ต้องห่วงพี่น้องคอขาขาดสั่นโตบักใหญ่เลยพี่น้องพูดนะ ใหญ่ดิสี่หมื่นแปดบ่ สี่หมื่นแปดพันเด้อพี่น้องตัวบักใหญ่ป๊าดพี่น้องใหญ่อีหลีเด้อบ่ธรรมดาพูดน่ะใหญ่ยักษ์
พอพัน
ว้าย ห้อยหมูคือมาจังซี่
เบิ่งราคา
<laughs> มาเบิ่งราคาบ่
ซื้องัวไป
โอ้ยเบิ่งสิถามจากปากห้อยหมูตลาดร้อยเอ็ดเป็นจังไดก็ตลาดร้อยเอ็ดนะ
ฮะ อะไรเขาว่าสิปิดมันสิแม่นบ่
ว่าอยู่บ่แม่นอยู่บ่ สิถามไปจังสิฮู้
ว่าที่ถามเจ้าของตลาดอย่างนี้แต่ข่าวแต่ว่า
<laughs> ได้ยินแต่ข่าวเนาะ เออได้ยินแต่ข่าวเนาะห้อยหมูเนาะ
สิมาสั่งปิดจังซี่มันก็สั่งบ่ไปตรวจมองกัน
เออ
มองที่เขาสิขาเนื้อแหม
อืม เออเออเออ
คือบ่เฮ็ดงานจังซั่นปศุสัตว์
เออเออเนาะ
สิมาสั่งร่วมปิดแบบนี้ก็ตายห่า
อืมเนาะโอเคแต่ว่าตลาดนี่เพิ่นว่าปกติจังหวัดร้อยเอ็ดคือว่าปิดจังว่าผมก็งงอยู่
ตรวจก็ตรวจมองขา
เออเออ
มองที่เขาจะขานะครับมีเชื้อจะให้เขาขาไปผู้บริโภคเห็นบ่ล่ะอันนี้เขาขายแต่ตัวเป็นนี่อยู่นี่
เออ เออ เออเออเออ เออแม่นแม่น
สิมาสั่งเขาปิดจังไดเนาะโอ้ตายเฮ็ดเนาะ
แม่น มันก็เสียระบบตลาดเนาะห้อยหมูเนาะโอ้อ้าวจากปากห้อยหมูว่าบ่ทันชัดเจนเนาะห้อยหมูเนาะ
เสียระบบแล้วเนาะ อืมบ่ชัดเจนบ่ชัดเจน
โอ้บ่ชัดเจนเดี๋ยวสิสอบถาม
มันบ่เฮ็ดงานแบบนั้นนะปศุสัตว์เฮ็ดงานแบบนั้นมันก็ไปตรวจมองเขาขาตัวมันจังแม่นมัน
เออเนาะโอเค
เพราะว่าเชียงใดเขาก็ไปจดทะเบียนครับไอ้ปศุสัตว์แม่นบ่ล่ะ
เออเออเออตรวจสอบได้
อันนี้มันโตเป็นล้วนๆนี่อยู่นี่เขาบ่ได้ขายตัวตาย
แม่น แม่น
สั่งปิดเลยมันกระทบจากคนมัน
กระทบเบิด
กระทบหลาย
บ่เป็นจำนวนน้อยเนาะ
แม่น
กระทบเกษตรกรผู้เลี้ยงนำนายฮ้อยนำเนาะฮ้อยหมูเนาะ
เออไป สมมติว่าอำเภอนี่ตำบลนี่เขาจดทะเบียนโรงขายไม่อยากโรงไปตรวจมองเขาที่ขายมื้อนี้ที่ขายจากโตเขียงของเฉียงใด
เออ เออโรค
ก็ต้องไปตรวจแบบนั้นแม่มันยังแม่นแม่นเนาะหาเว้าสิว่า
เออ อืมอืม
เหมาร่วมแบบนี้บ่อยากเฮ็ดงานเลยสั่งปิดเลยนี่ โอ้ยขี้ไล่ครับ
<laughs> โอ้ฮ้อยหมูเว้าถูกใจเว้ยมื้อนี้ถูกต้องถูกต้องฮ้อยหมูขอบคุณหลายๆเด้อ
ถูกต้องบ่ เออ ลงไปเนี่ยลงไปได้ลงให้เขารู้เนี่ย
เดี๋ยวถ้ามื้อนี้วันจันทร์วันเสาร์มันอีกประมาณ สี่ห้า มื้อ เบอร์โทรฮ้อยหมูมื้อเดี๋ยวสิโทรไปถามฮ้อยหมูเด้อปิดหรือบ่ปิดตลาดร้อยเอ็ดเด้อ
ได้ยินว่า ครับครับครับ
ถามให้แหน่เด้อ
ลงเลยลงที่ผมบอกไปเมื่อกี้เนี่ยลงเลยเออลงให้เขาเฮ็ดงานแบบนั้นมันจังแม่น
เออ โอ้เอาปานนี้เนาะเอาประมาณนี้เนาะ โอเค โอเคโอเค
บ่ว่านั่งขโมยไปมีในห้องแอร์แล้วบ่ไปตรวจ ต้องไปตรวจมองเขาขามันจังสิแม่นผู้บริโภค
<laughs> โอเคเออ
เขาเชื่อแล้วเขาก็ส่งตลาดมันบ่ล่ะ
เอออันนั้นกระทบ
เออ กระทบ
อ่าตัวนี้
คันมันมีเชื้อเพื่อก็กักไว้ที่ล่ะ
แม่น
ตรวจตัวตอนเขาบ่ทันตอนเขาบ่ทัน
อย่าอย่าอย่าไปถึงผู้บริโภคเนาะ
แม่นบัดนี้ตัวเป็นแม่ตัวเป็น
โอเค โอเค
อันนี้มันบ่ได้มีโรคมีหยังเนี่ย
แม่นแท้
ตั้งแต่ตัวป่วยเขาก็บ่ซื้ออยู่ในห้อยนั่นน่ะ
แม่น
เขาเบิ่งดีก็ปศุสัตว์พุ่นแม่นบ่ลงเออ
<laughs> อ้าวขอบคุณฮ้อยหมูร้อยเอ็ด
เออ
มากๆเลยเดี๋ยวสิสอบถามเพิ่นอีกเทื่อนึงเนาะ
ฝากฝากไปถึงหัวหน้าหัวหน้าผู้ใดเป็นหัวหน้านั่นน่ะ
โอเค
เออทางการทางหลวงทางหยังก็สร้างนั่นล่ะ
โอเค โอ้ยนั่นล่ะเนาะ
เออเฮ็ดเวียกแหน่ผู้เจ้า
โอเค โอเคขอบคุณฮ้อยหมูหลายๆ
ผู้ใหญ่ละติ
สี่สิบแปดตัวบักใหญ่เพิ่นสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์ เก้า ห้า
เจ็ดศูนย์เก้า
เจ็ด ศูนย์ เก้า
สามแปดหกสาม
สาม แปด หก สามพี่น้องพ่อพันธุ์อนาคตพ่อพันธุ์บักใหญ่เลยพี่น้องสี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้สายพ่อดังผมเบิ่งหน้าแล้วมันน่าจะเป็นพ่อดังแน่นอนล่ะนี่เนาะบักใหญ่อีหลีสี่สิบแปดต่อรองเอาไปเป็นพ่อคอกพ่อค่ายต้นโตได้เบิดพี่น้องพูดอ่ะใหญ่อีหลีพี่น้องพูดอ่ะสุดยอดสุดยอดเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม อ่ะ บรรยากาศการซื้อการขายคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้เพื่อนน้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยร่ำรวยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสวัสดีครับ